โอ้โหพี่น้องนะดอกไม้สวยๆแบบนี้ รู้จักกันไหมเอ่ย ใบเขาก็ใบใหญ่ด้วยนะ ดอกเป็นช่อกระจุกแบบนี้ นะ ดอกสีขาวนะก็มีกลิ่นหอมด้วย นะ อันนี้คือดอกโมก เป็นโมกหลวงหรือโมกทุ่ง หรืออาจจะเรียกว่าโมกขาว หรือโมก โมกน้อยนะ ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับวันนี้ น้าเล็กมา ชมดอกไม้ในสวนฮะ พามาชมไม้ชนิดหนึ่งที่อยู่ในสวนของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะ หลายคนคงไม่รู้จักนะฮะ เนี่ย แต่ต้นที่เรามองเห็นอยู่ข้างล่างผิวมันๆน่ะ อันนั้นคือต้นโพนะ เนี่ย เนี่ยใบโพชัดเจนเลยนะเนี่ยแต่ว่า ต้นที่มันมีผิวขรุขระอยู่เนี่ยนะ ต้นนี้เขาเรียกว่าต้นโมกนะหรือโมก โมกหลวงนะ หรือบางทีอาจจะเรียกโมกทุ่งนะหรือว่าโมกขาวนะ เนี่ยออกกำลังออกดอกนะฮะในช่วงนี้ ก็เป็น ไม้ถือว่าเป็นไม้ประดับที่สวยงามนะ เป็นไม้ที่อยู่ในป่าเบญจพรรณนะ ลักษณะใบของเขาเนี่ยมันเป็นใบใหญ่เลยฮะเนี่ย ใบใหญ่เรียงสลับนะ นี่ ใบใหญ่แบบนี้เลย เนี่ย ก็ออกดอกที่ ตรงปลายยอดนะ ก็ดอกเขาก็เป็น เป็นช่อนะนะเป็น ออกเป็นพวงแบบนี้นะเหมือนกับ ช่อของดอกเข็มอะไรประมาณนั้นนะนะ ดอกสีขาวๆนะมีกลิ่นหอมด้วยนะฮะ นี่แหละใคร ที่ไม่เคยเห็นนะอะไรก็พามาชมกันนะ ดอกโมกหลวงนะ ก็เป็นไม้ที่มีความสูงประมาณสัก สิบถึงสิบห้าเมตรได้นะ ถือว่าเป็นไม้สูงขนาดกลางนะ ออกดอก เยอะแยะเลยนะ มันขนาดแบบว่าโดน ต้น โพแบบล้อมรัดจนเหลือโผล่ขึ้นมาหายใจหน่อยหนึ่งฮะนะ นี่ ดูนะ ดอก สวยๆนะหอมๆนั่นนะกำลังออกดอก ก็จะออกเป็น ผลของเขาเนี่ยนะก็จะออกช่วงเดือนกุมภามีนานี่แหละนะ เดี๋ยวติดติดดอกแล้วต่อไปก็คงติดผลนะ ก็ ผลของเขาก็เป็น เรียกว่าเป็นแท่งเล็กๆฮะเหมือน เหมือนผลโมกทั่วไปฮะนะ ใครเคยเห็นผลของต้น ดอกโมกอะนะ เป็นแท่งเหมือนดินสออะเล็กๆอะประมาณนั้นนะ นี่ก็เป็นไม้มงคลที่มาปลูกไว้ในสวนของโรงพยาบาลเรานะดอกไม้ดอกหอมไม้มงคลนะ เพราะว่าต้นโมกเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นไม้มงคลที่คนนิยมปลูกไว้ ตามริมรั้วริมสวนนะ อ่ะเดี๋ยวน้าเล็กจะ พาซูมดูใกล้ๆว่าดอกเขาสวยงามขนาดไหนเมื่อกี้ใช้ กล้องคู่ก็เลยไม่สามารถซูมได้อ่ะตอนนี้ซูมให้ดูนะ เนี่ยดูความสวยงามของดอกเขา เนี่ยเป็นช่อแบบนี้แหละฮะนะ ออกที่ ปลาย ของยอดนะ หรือว่าแม้แต่ลำต้นที่แตกยอดออกมาก็สามารถออกดอกได้นะ ก็พามารู้จักกันนะว่า ไม้ประดับที่มีดอกสวยดอกหอมน่าปลูกอีกชนิดหนึ่ง แล้วก็ให้ร่มเงาด้วยนะ นี่ก็คือ ต้นโมกหลวงครับ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัยชาแนลสวัสดีครับ